ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่สวยๆ มานำเสนอกันเพื่อนๆคะคันนี้เป็น Honda HR-V eHEV รุ่นย่อย อี แอล นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินสลับไฮบริดนะคะ ด้วยขุมพลังไฮบริดเพื่อนๆคะทั้งเงียบทั้งประหยัดทั้งแรงเลยค่ะ รถปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะคะ จะบอกว่าไมล์วิ่งน้อยวิ่งไปประมาณ สี่หมื่น โลทุกคนคะ ได้รถสวยคัดคุณภาพมาให้ สีขาวมุกกระจังหน้าเท่ๆนะคะ ได้รถที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลย วันนี้เอาไปที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน ประมาณนี้นะคะ เครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่างวดก็จะลดลงไปอีกนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียงศูนย์บาททุกคนนะคะ ก็คือสามารถซื้อสด แล้วก็เทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ แถมยังมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วย เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้า โอเคนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จอดอยู่ที่ใจกลางเมืองชลบุรี พร้อมส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ อากาศดีๆนะคะ รถสวยๆวันนี้เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Honda HR-V eHEV ตัว Top อี แอล นะคะ ได้รถสีขาวมุกนะคะ ด้วยโลโก้สีฟ้าที่เป็นไฮบริดนะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดของเขาเลยค่ะนะคะนี่ได้กระจังหน้าสีขาวไฟหน้านะคะ เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟ Daylight มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับระบบ Honda Sensing ให้เพื่อนๆขับขี่กันได้ปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ นี่จ้ะให้ดูกันนะคะในส่วนของล้อนะคะ ล้อตัว อี แอล จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Bridgestone ด้วยนะจ๊ะ นี่ชุดแต่ง Modulo นะคะ เดิมศูนย์มาให้กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกพร้อม lane watch นะคะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเลนกันแบบสนุกๆเลยค่ะนี่มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ และประตูของมือจับเนี่ยค่ะมือจับของประตู คู่หลังนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ เอช อาร์ วี นะคะ ต้องทรงแบบนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถสีขาวมุกนะคะ ดีไซน์หรูนะคะ แล้วก็ให้ความสปอร์ตด้วย ไฟท้ายนะคะ เป็นเอกลักษณ์สวยๆเลยนะคะ ลายเส้นยาวแบบนี้ ชุดไฟ แอล อี ดี นะคะ HR-V eHEV ตัวท็อป รุ่นย่อย อี แอล นั่นเองค่ะ กล้องหลังมีมาให้ประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ แตะปุ่มยางประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานกันแบบสะดวกสบายสุดๆเลยนะคะ ภายในได้พื้นที่ห้องสัมภาระที่กว้างมากๆนะคะ ปูพรมยางเข้ารูปมาให้ ตัวนี้จะช่วยมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ กันรอยขีดข่วนได้นะคะ แถมถ้าเพื่อนๆแบบไปตะลงตลาดสดนะคะ วางของที่เปียกเนี่ย แผ่นตัวนี้จะช่วยนะคะ ให้น้ำไม่ไหลซึมลงไปด้านล่างทุกคน ตัวนี้ดีมากๆนะคะ ติดไว้เลย เบาะนะคะ สามารถปรับราบได้นะคะ เป็นที่นั่งหรือว่าเป็นที่ห้องสัมภาระที่เพิ่มเพิ่มขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ และนี่คือบรรยากาศภายในนะคะ ได้ชุดเบาะหนังนะคะ ทั้ง ห้า ที่นั่งเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับพื้นที่ของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะสำหรับภายในนะคะได้ชุดเบาะหนังสีดำนะคะภายในรถหอมมากแล้วก็เย็นด้วยเพื่อนๆค่ะแบบนี้นะคะต้องแบบอยากออกทริปกันบ่อยๆเลยนะคะช่องแอร์มีให้ถึงสองช่องเลยค่ะเพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้มาพร้อมกับไฟกลางเก๋งด้วยค่ะโอเคนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับภายในนะคะนี่นะคะได้ชุดเบาะนะคะเป็นเบาะที่ชุดเดียวกันดีไซน์มาชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะสวยจัดทุกคนค่ะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับนี่นะคะพื้นที่ ภายในนะคะสำหรับโซนที่นั่งของ คนขับกันบ้างนี่จ้ะนะคะมาดูกันนะคะซูมให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะนี่ค่ะพวงมาลัยได้ multifunction นะคะ Cruise Control Paddle Shift ค่ะนี่แจ้งเตือนก่อนชนควบคุมรถในเลนมาให้ด้วยนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพัน ยี่สิบสามนะคะนี่ค่ะไมล์วิ่งไปแค่ สี่หมื่นเก้าพัน ทุกคนนะคะพวงมาลัย multifunction Paddle Shift มีให้ครบเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายได้เลยนะคะนี้แบบพวงมาลัยเบาๆขับสนุกมากๆค่ะจอตรงกลางเป็นจอทัชสกรีนนะคะมี ยู เอส บี iPod Bluetooth นะคะเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยเพื่อนเห็นไหมนี่นะคะสวยจริงๆนะคะก็มาดูกล้องหลังกันกล้องหลังคมชัดแบบนี้มาพร้อมกับเลนส์นำสายตานะคะจอ pop-up สวยๆเลยช่องแอร์นะคะมีให้ทั่วถึงค่ะแอร์นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้มาให้ใช้งานง่ายๆเลยนะคะนี่จะปรับอุณหภูมิกันได้เลยนะคะมีที่วางโทรศัพท์ชาร์จตรงนี้ก็ได้นะคะในส่วนของกุญแจ Smart Keyless อยู่นี่แล้วนะคะการขับขี่นะคะมีโหมดแบบ Econ Mode Normal แล้วก็ Sport ด้วยนะคะเท่สุดๆเลยเห็นไหมนะคะเบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะคะวันนี้เอาไปที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะอยากได้คันนี้ต้องทำยังไงติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยนะคะผ่อนเพียง หมื่นสี่พัน ประมาณนั้นเลยค่ะออกรถศูนย์บาทจบทุกอย่างติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ